กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Minecraft นะครับผมวันนี้อยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมได้หาไอ้นั่นอ่ะไอ Enchant Fortune นะครับผมได้หา Enchant Fortune 3 เจอนะครับ หลังจากที่ผมหาแบบว่า หาแบบอย่างนานเลยอะแบบหาอย่างนานเลย นะครับนี่ได้ Fortune 3 มา ทีนี้ผมก็เลยว่าจะ ลงเหมืองไปทำการ ขุดเหล็กมาทำ Anvil เพื่อที่จะ Enchant Fortune นะครับเพราะว่าข้างล่างอะ ผมเจอ diamond เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมไปขุดหาเหล็ก แล้วทีนี้ สิ่งที่ผมเจอก็คือ มันคือ dungeon ด้วยทุกคน เออ dungeon มันอยู่ด้านล่างครับ คือแบบผมขุดหาเพชรใช่ไหม แล้วทีนี้ผมก็เลยเออ จริงๆตอนแรกอะผมไปขุดหาเหล็ก แล้วผมก็เจอเพชร แล้วทีนี้ผมก็เลย กะว่าจะขุดดูว่าแถวๆนั้นนะมันมีเพชรกี่เม็ด แล้วผมก็เจอแบบว่าพื้นแปลกๆอะผมก็เลยแบบ เฮ้ยนี่ไหมเนี่ยวันก่อนที่เรามาขุดตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมก็ขุดลงไปแล้ววันก่อนนะแล้วผมก็มาขุดตรงนี้นะครับขุดแยกตรงนี้ไปนะ แล้วก็มาแยกตรงนี้ไปนะครับ เพื่อที่จะหาพวกเพชรเนาะ แล้วก็หาเหล็กทีนี้ตรงนี้ก็มีเพชรอีกเม็ดหนึ่งครับ ตรงนี้น่าจะ2เม็ดมั้ง ฝั่งนี้มันจะมีน้ำใช่ไหม ผมก็ไม่ได้แปลกใจหรอก ผมก็เออ มีน้ำใช่ไหมก็เลยเออโอเค ขุดดูเลยกันว่ามันมีน้ำไหม มันมีแบบน้ำเนี่ยมัน มีที่มาที่ไปยังไง ผมก็ขุดหาดูแล้วตรงนี้ ขุดไปขุดมาก็คงจะไม่มีอะไรก็โอเค ช่างมัน แล้วผมก็ไปตรงนี้ต่อ แล้วก็มี diamond ตรงนี้ ก็ขุดดูว่าแถวนี้มีกี่เม็ดนะก็ประมาณสัก8เม็ดนะ แล้วก็ขุดมาตรงนี้อีก แล้วก็เจอ diamond ตรงนี้ ผมเลย diamond ตรงนี้อ่ะทำไมมันดูแบบมีแค่เม็ดเดียวก็เลยขุดหา เจอแค่2เม็ด แล้วก็ ลองขุดด้านข้างดู แล้วขุดไปขุดมาแล้วก็แบบว่าเนี่ยตรงนี้มันมีน้ำใช่ไหม แล้วผมก็ขุดไปข้างบนมันจะมีแบบเหมือนกับ ไอ้นี่ brick ไอ้ stone brick นะครับ ผมก็เลยมันไม่ใช่ stone brick อะไรตรงนี้มันเป็นบล็อกอะไรไม่รู้อะบล็อกนี้มันเลยแปลกกว่าก็เลยขุดมาฝั่งนี้นะครับ ก็เลยเจอกับห้องนี้ที่เป็นห้องที่แบบ มัน dungeon แน่นอนนะดูทรงละ แต่กล่องตรงนั้นนะผมเปิดดูมันไม่มีอะไรอะ เนี่ยผมก็เลย รีบมาอัดคลิปให้ทุกคนดูแล้วว่าเอ้ยผมเจอ dungeon ว่ะอันนี้น่าจะเป็นห้องที่เราต้องมา เอาของมั้งเนี่ยมันเป็นกล่องมันมีเหมือนกับมันรู้ให้เสียบกุญแจนะครับกล่องนี้ทำไมมันไม่มีของอะตรงนี้น่าจะเป็นทางไปนะผมได้เตรียมโล่เตรียมอะไรมาแล้วนะครับเราจะไปลองซัดกันดูนะครับไม่รู้ว่าจะไหวไหมโอ้นี่ไงเกิดมาแล้ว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 โอ้โห โอเค skeleton ลงมาแล้ว เอาแล้วยิงกันเอาแล้วยิงกันเอา ยิงกันเองเฉยเลย ครับครับครับโอเคครับโอเคผมได้ธนูมาแล้ว <laughs> โอเคแล้วขึ้นไปดูข้างบนต่อเมื่อกี้เหมือนจะมีไอ้นี่เกิดนะครับ skeleton โอ้ skeleton เยอะเลยชุดเกราะเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะผมไม่อยากจะยืนตีกับพวกมันได้ยินเสียงอยู่ยังไม่หมดโอเคได้มา2ตัว แล้วได้อะไรมาเนี่ยคล้ายๆกับแท่งไฟมาตอนนี้ได้กุญแจมา กุญแจนี่เอาไปทำอะไรได้เนี่ยน่าจะไปเปิดกล่องได้เลย Trial Key ทำไมมอนมันดูน้อยๆวะมอนไม่เกิดแล้วอะเนี่ยในกล่องก็ไม่มีอะไรปอนอะไรอะปอนแมงมุมอย่างกับมาฟาร์มเวลวันนี้หมดยังอ้าวหมดแล้วนี่ได้กี้เราได้อะไรมา ขวด Potion of Sniff speed 3 นาที อ๋อ เป็นยา เป็น potion มัน drop potion มา โอเค โอเค ต่อไปก็ มันน่าจะมีแบบเกิดอย่างนี้เรื่อยๆนะ ผมขอหาแบบว่าก็เคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วกัน ดูทรงน่าจะมีหลายชั้นนะผมว่าเนี่ย ชั้นนี้คือหมดแล้ว เราเอากุญแจมาเปิดแล้วจะได้อะไร ฮึบ นั่นแหละ ได้เหล็ก อู้ ได้เหล็ก ได้อะไรอีก หมดแล้วเหรอ ฮะ ได้แค่เนี้ย แค่เนี้ย What กล่องนี้มีไว้ทำไมวะเนี่ยกล่องเนี้ย กล่องมีไว้ทำไมกล่องตรงเนี้ย เดี๋ยวเอามาวางไว้ข้างล่าง เก็บของสักนิดนึง เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะ เพราะว่ามันเมื่อกี้มันมีชั้น 2ด้วย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ โอ้ ตรงนี้มี spawner นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ เก่งเจ๋งเหรอ โอ้ย อะไรพังเมื่อกี้ ชุดเกราะพังแน่เลย โอ้โห <laughs> ชุดเกราะพัง พังแบบว่าเหลือแค่กางเกง เดี๋ยวทำไมมันพังเยอะขนาดนี้วะเนี่ย อ้าว ตรงนี้มัน spawn มันหมดแล้วเหรอ อ๋อ หมดแล้ว ถ้าหมดแล้วมันก็จะไม่มีไฟสีอย่างนี้สินะ โอเค เข้าใจละ โอ้ นี่สินะที่อยู่ใน trailer ห้องอย่างนี้สินะ เฮ้ย ทุบได้เหรอ ทุบได้ใช่ไหม โอ้ my god นึกว่าทุบไม่ได้ ไอ้ไหนี่ทุบได้ โอ้ my god อุ้ย ไม่ได้ diamond ด้วย โอ้ my god นึกว่าทุบไม่ได้นะตอนแรก ผมก็เลยไม่ทุบ <gasps> โอ้ มีเพชร แล้วก็ที่ขุด diamond ด้วย ไม่มีเตียงว่ะ เฮ้ย save ได้ โอเค save ได้ ผมมีกุญแจอยู่2อันใช่ไหมนั่นเราเปิดดู ได้น้ำผึ้งมา โอ้ จะบ้าตาย ได้น้ำผึ้ง นี่กล่องนี้มีอะไรอะ นี่เป็นเสืออ๋อมีน้ำ ขโมยแล้วกัน โว้ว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 ไอ้หนุ่มใจเย็น ไอ้หนุ่มใจเย็น ไปไหน ไปไหน ฮึบฮึบฟึบฟึบ อยู่หลังกำแพงแล้วมันยิงไม่โดนอะ <laughs> โอเค รีเลือดกันแป๊บนึง แมงมุมน่าจะใกล้หมดแล้วมั้ง แมงมุมตัวสุดท้าย โอเค หมดละ อ๋อ ถ้ามันหมดมันจะเป็นรูอย่างนี้ แล้วมันก็จะ drop ของออกมา อันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกัน ได้อะไรมาเนี่ย ขนมปัง what ขนมปังแค่นี้นะ Ender Pearl นะ มี Ender Pearl ด้วย ตอนนี้ชุดเกราะไม่มีเลย จะทำชุดเกราะเอาเป็นเสื้อกับรองเท้าแล้วกัน เสื้อแล้วก็รองเท้า เสื้อกับหมวกแล้วกัน เขียนเสื้อกับหมวกนะ อย่างนี้ โอเค เราต้องเก็บเหล็กไปทำ anvil ละ มา ไปลุยกันต่อนะครับ เมื่อกี้ อันนี้ผมยังไม่เปิดกล่องนี่นะ นี่มันเป็นสีส้มเรายังไม่เปิด ถ้าเราเปิดแล้วมันจะเป็นสี ขาวๆ ได้อะไรมา ได้ มันจะได้ขวดน้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งมันเขียนว่า what เดี๋ยว Bad Omen เดี๋ยว Bad Omen เป็นเอฟเฟกต์ของ Pillager ไม่ใช่เหรอทำไมเป็นขวดน้ำยาแบบนี้ เฮ้ย ก็เอามาใหม่แน่เลยเขาทำมาใหม่แน่เลย เอาวะเอาวะเอาวะน่าสนใจแล้วสิ ปกติไอ้ Bad Omen น่ะมันต้องได้จากการที่เราฆ่า Pillager นะครับ จะได้เอฟเฟกต์มานะครับ เอาง่ายๆก็คือเอฟเฟกต์ที่โดนบุกหมู่บ้านนั่นแหละนะครับ <laughs> แต่นี่มันเราได้เป็นขวดมาแล้วน่าจะแบบว่า ถ้าเราฆ่าแล้วเราจะได้เป็นขวดมาทีนี้ เอามาไว้ใช้กับ dungeon ได้ อันนี้อ๋อนี่เปิดกล่องได้ อ่ะ เปิดดูว่ามีอะไร ลูกธนูเหล็กแล้วก็เหล็ก โอเคเหล็กเหล็กมา ได้มาน้อยด้วย โอเคอุ้ยเดี๋ยวไอ้นี่เหมือนจุดที่เราเจอก่อนหน้านี้เลยนะครับโอ้ตรงนี้แมงมุมแมงมุมนี่สบายเลยสบายเลยแมงมุมอะตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ ไม่เหลือแล้วคิดน่าจะหมดแล้วแหละ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ damage นะ โอ้โหมันเกิดกันยาวๆเลยทีนี้ เฮ้ยเดี๋ยว มันถึงรอบที่ต้องเกิดมาอีกแล้วเหรอ มันหมดเวลา cooldown แต่มันเกิดมาแล้วพวกนี้ ลงมาสิ ลงมา จีดเวล30ว่ะ จะไปไหน จะไปไหน จะไปไหนก่อน โอเค อ้าว นี่ก็แมงมุมเดิม ข้างบนก็หมดแล้ว ข้างล่างก็หมดแล้ว อ้าว แล้วคือ แล้วของมันจะ drop มันจะเกิดใหม่ไหม น่าจะเปิดได้ใหม่นะ ผมว่าแจไม่พอ ถ้าเกิดว่ามันเปิดได้อีกก็คือ อ๋อคิดไม่ได้ละ ตรงนี้ผมเปิดไปแล้วนะ แต่เปิดไม่ได้ละ โอเค เปิดไม่ได้ละ เปิดได้รอบเดียวสินะ โอเค เข้าใจละ ก็น่าจะหาเป็นที่แบบฟาร์มเวลได้ครับตรงนี้ โอเค ก็เอาเท่านี้กันครับสำหรับคลิปนี้ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สนุกนะผมว่าตรงนี้ สนุกดีอยู่นะ